BuilderClick.
บริษัท ยูเนี่ยน ปรอพเปอร์ตี้ จำกัด เป็นผู้ผลิตจัดจำหน่ายในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งให้บริการติดตั้งกระเบื้อง พี วี ซี ปูพื้นและอุปกรณ์ ภายใต้แบรนด์ Starflex มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับต้นๆของประเทศ Starflex ตระหนักถึงความต้องการและไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาลวดลาย สีสัน และที่สำคัญที่สุด คือคุณภาพของสินค้าและบริการมาโดยตลอดทำให้ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศมากว่า สามสิบ ปี ตัวอย่างเช่น ธนาคารแห่งประเทศไทย สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลสมิติเวช ห้างสรรพสินค้าในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ป และห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัส เป็นต้น กระเบื้อง พี วี ซี ปูพื้น Starflex มีทั้งประเภท Homogeneous คือกระเบื้อง พี วี ซี ปูพื้นที่มีเนื้อเดียวกันตลอดทั้งแผ่น และประเภท Heterogeneous คือกระเบื้อง พี วี ซี ที่มีเนื้อหลายชั้นประกบกัน โดยสินค้าเกือบทั้งหมดได้รับการเคลือบผิวหน้าด้วยโพลียูรีเทนตั้งแต่อยู่ในขั้นตอนการผลิต ช่วยให้คงทนต่อการเสียดสี และง่ายต่อการดูแลรักษาทำความสะอาดในระยะยาว นอกจากนี้ Starflex ยังเป็นผู้ผลิตเพียงรายเดียวในประเทศไทย ที่ผลิตกระเบื้อง พี วี ซี ปูพื้น ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อควบคุมไฟฟ้าสถิตสำหรับอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจนวัตกรรมกระเบื้อง พี วี ซี ปูพื้น Starflex สามารถสัมผัสของจริงและโปรโมชั่นพิเศษได้ในงานสถาปนิก ห้าหก ที่บูธหมายเลข ที หกศูนย์สาม โซน Sanitary Ware Kitchen Tile and Stone ในวันที่ สามสิบ เมษายน ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานี หรือคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิลเดอร์คลิก ดอท คอม เว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลวัสดุก่อสร้างไว้ที่นี่เพียงที่เดียว
BuilderClick.